เขามาหางวดงวดหกเลยนี่นะ
เออเขามาหางวดแล้วครับผมงวดนี้งวดหกครับผมเนาะ
เออจุดแสดงเขาเลยนะแต่ว่าจุดหางวดหกงวดนี้
หกคนนี้
ก็
สวัสดีครับผมกับมื้อนี้ครับผมเนาะ วันที่เจ็ดครับผม มิถุนายนสองห้าหกห้าครับผมเนาะมื้อนี้ครับผมผมกับอยู่วัดปู่อยู่อำเภอกู่แก้วครับผมเนาะ วันนี้ครับผม ปู่ว่าครับผม จะมีการถวาย ซุ้มประตูครับผมนี่ครับผม ซุ้มประตู ทาง เข้าวัดครับผมเนาะนี่ครับผม เสร็จแล้วครับผม นี่ครับงบประมาณสองแสนหกหมื่นกว่าๆครับผมเนาะ เงิน เอฟ ซี ทางช่องครับผมนี่ครับ สวยงามมากครับผมเนาะ แต่มีสองซุ้มครับผมเนาะ ซุ้มแรกครับผมซุ้มใหญ่ครับผมเนาะนี่ครับผมซุ้มแรกซุ้มใหญ่ครับผม งบประมาณการสร้างสองแสนหกครับผมเงิน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเด้อ ขอ อนุโมทนาสาธุบุญครับผมแฟนคลับทุกคนครับผมเนาะที่ใจบุญครับผมโอนเงินผ่านผมมาหรือว่า โอนเงินให้ปู่ครับผมเนาะ มาสร้างวัดว่าอารามครับผม มื้อนี้ครับผมเนาะปู่ว่าจะมีการถวายครับผม ถวายซุ้มประตู ทางเข้าวัดครับผม อันนี้ครับผม อันหน่อยครับผมเนาะ อันนี้ครับผมปู่ว่าครับผมนี่ งบประมาณการสร้าง หนึ่งแสนสองหมื่นกว่าๆครับผมนี่ครับ ตัวนี้ครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญนะครับผมเด้อ นี่ครับผมเนาะสวยงามมากครับผม เสร็จไปแล้วครับผมเนาะสองอย่างครับผมซุ้มใหญ่กับซุ้มน้อยครับผม มื้อนี้ครับผมจะตามไปหาปู่ครับผมว่า ปู่จะให้ตัวใดครับผมเพราะว่า ปู่ว่าครับผมเมื่อคืนนี้ครับผมโทรไปหาผมว่า พหัส ปู่จุดธูปเสี่ยงทายครับผมได้แล้วครับผม เพราะว่าครับผมเนาะ ปู่ว่าครับผมจุดธูปครับผมเสี่ยงทายนี่ครับผม เข้ามาตลอดครับผมเด้องวดก่อนกับหาหนึ่งสองครับผมเนาะออกหนึ่งสองครับผม งวดที่แล้วครับผม ปูจุดใดครับผมเนาะศูนย์สองหาครับผมออกศูนย์สองครับผม ตามไปหาปู่ครับผมเนาะว่างวดนี้ครับผม ปู่จะจุดธูปตัวใดครับผมเพราะว่า ปู่จุดตั้งแต่เมื่อคืนนี่ครับผมเนาะ ขอเจ้าที่เจ้าทางครับผม ตามไปหาปู่ครับ ครับผมเนาะ ปู่ก็จะพาไปเบิ้งครับผม จุดธูปครับผม เมื่อคืนนี่ครับผมปู่จุดธูปได้ครับผมเนาะ
นี่แหละยกขันขอเพิ่นขอสุขขอลาภมือสุดท้ายมือถวายอัน ซุ้มประตูโค้งก็ขอเพิ่นขอให้ เอฟ ซี ขอให้ญาติโยม ทั้งหลายที่เบิ่ง
อืมครับผม
เออมีโชคมีลาภพ่อได้ต่ออีกหอลังข้างอีก
อืม
เออมัน
ครับผมปู
จุดมานี่ก็บ่เคยพลาดจะเสือหาเสือหกเสือบ่พลาดจักเสือเออหกเสือนี่ล่ะ
มันมาปู หกเท่านี่
แปดหนึ่งหนึ่งแปดนั่นก็แมน
ครับผมปู
เออ ถือติดติดมาครับจุดอะไรถือผู้เถื่อนะ
ปูขอไปครับผมอยู่นี่
ฮะ
ขอขอไปจุดธูป
ขอแหละ
อืม
ก็ขอน้ำเทพบังบดก็น้ำมูนี่ละเจ้าที่เจ้าทางเจ้าวัดเจ้าว่าเฮานี่ละ เจ้าน้องเจ้าบึงเขตบ้านเฮาอยู่หั่นก็บึงใหญ่เพิ่นก็เป็นเป็นผู้รักสมรักษาอยู่เขตหมู่บ้านนี่แหละก็ขอไป
อ๋อ ครับผมปู
ขอก็บ่ยากดอกเบ็ดแต่งขันจังซี่ห้องขอแล้วก็
ปูขอมาขึ้นนะครับผม
ขอมันขึ้นนี่ล่ะจุดมันขึ้น
ขอแล้วฟันดีป่ะปู
มันเรื่องฝันมันก็ฝันมันคือดีก็คือบ่ดีมีคนมาล้อมเจ็ดเลยว่าเถอะไป
ครับผม
ว่าสิทำไรก็บ่ทำไรว่าสิดีก็บ่ดีแล้วมาล้อมเปิดหนาเปิดปูอยู่กลางบ้าน
อ๋อครับผม
เออนั่นล่ะมันเว้าบ่ได้สิเว้าเป็นตัวหันตัวนี้ก็เป็นบ่ได้นะ
นี่แต่ปูงวดที่แล้ว
แม่ละนั่นห้องที่แล้ว
งวดที่แล้วครับผมเนาะศูนย์สองห้าครับผมงวดที่แล้วครับผม
อืม <coughs> งวดก่อนนั่นก็พอดีพอเพชรมาหักสามเมื่อวานนี่ฮะ
ครับผมงวดก้อนนี่ห้าหนึ่งสองนะปูเนาะ
แม่นาหนึ่งสอง
ครับผม งวดนี้ครับผมนี่ครับ
เออเนี่ยละพอเป็นแนวทางแหละก็บอกเลยว่า
หกหกห้าเจ็ดที่ปูฮะ
บอแปดได้ แปดแปด
แปดที่ปู
แปดคักๆล่ะ
แปด
แปดห้าเจ็ดครับผมเด้อ
เออ เออนั่นล่ะ
พหัสว่าเป็นหกบ่
แปด <laughs> ครับผมเบิ้งขึ้นเนี่ย
แปดคักๆกันละ
พหัสว่าเป็นหกก็ว่าเป็นหก <laughs> แล้วแต่ตาไฟดวงมันดิบ่
เออก็แล้วแต่ไปมัน
อืมแปด
เออ
ห้าหกครับผมเนาะปูวาครับผม
แม่นละ
ตัวผมเห็นเป็นคือจังหกคือปู
แปด
แม่นบอ
พี่มันจอดอยู่พี่
ตาไฟตามันตาไฟตามันบ่
มันจอดอยู่
ไอ้ปู
นี่
หกคือปู แม่นบอหกหรือแปด
อันนี้ก็มึงหูก็แปดแล้วมันจอดพักวันละหกมันไม่ได้จอดวันนั้นหรอก
แม่นบอ
มันเคยออกอยู่ที่หกเจ็ดห้าหกห้าเจ็ดเคยออกอยู่ที่
เออก็คือก็แล้วแต่ไผอันอันอันนี้ก็แล้วแต่ใส่ใส่นะ
ครับผม
พระเจ้าตีเอาเอง
หกห้าเจ็ดหรือว่าแปดห้าเจ็ดครับผมเนาะ
บุญไปบุญมั่นเด้อสู้ไปมันมั่นเด้อของอันนี้ดิ
นี่ครับผม
เพราะว่าสันติก็บ่เคยพลาดอะไรละว่าไงจุดจะได้เขาคู่เรือ
มันบอปูครับผม
หกเทือนี่แหละนี่นะ
มันบอปู
แม่น
เขามาหาเธอแล้ว
เขามาหาเทือ
อ๋อ
ถ้าเขาติดกันนี่สามเทือว่างนั้นบาเขาบ่บ่ได้จุดนะ
ครับผมปู
บ่มีทูป จุดศูนย์นั่นก็สิบแปดแม่นบ่ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง
อ๋อ ครับผมปู
ศูนย์สามศูนย์หนึ่งก็ห้าเจ็ดก่อนไปหา
อ๋อเขามาหางวดแล้วครับผมเนาะ
เออ งวดที่หกเลยนี่นะ
ครับผมปู
แม่นละ
เขามาหางวดติดครับผม นี่ครับผมเนาะ แปดห้าเจ็ดหรือว่า หกห้าเจ็ดครับผมเนาะ
เออก็ให้พวกเพิ่นเบิ่งเอาว่าง่ายไป
ครับผม เบิ้งเอาครับผมนี่ครับผม
เออไปแล้วแปดปูหัน
ปูว่าแปดเตี้ย
เออแปด
นี่ครับผมเนาะ
แน่นอนแหละ
แปดห้าเจ็ดปูว่าครับผม
อืม
แต่ว่าผมเห็นเป็นหกที่ปู
บ่บ่
เห็นบ่ปูเห็นบ่หัวมันน่ะ
แปด
เห็นบ่แปดเตี้ย
หกมันสิขอไปจังซี่แล้วก็แล้วกันมันบ่ได้ลัดไปจังซี่ มันเว้าอยู่เห็นบ่มันเว้าอยู่หั่น
อ๋อ ครับผม
อ่ามันเว้ากลางหันเป็นแปดเลยหกมันสิลงมาจังซี่เลยจังซี่แล้วแล้วนะ
อ๋อ
เออมันเว้าอยู่แปด
ครับผมนี่ครับผมเนาะงวดก่อนครับผม
คำบ่มีแปดแล้วบ่ถือดอกหาเลข
ศูนย์สองห้าครับผมงวดก่อนนะ งวดก่อนอีกกับผมก็เป็นห้าหนึ่งสองครับผมเนาะปูเนาะห้าหนึ่งสองแล้วก็มาศูนย์สองห้าครับผม
เพิ่นบ่มั่นใจก็เพิ่นอันนั้นเอาแปลเอา เอฟ ซี นะ
แม่นครับผมแปลวครับผมเนาะ
เออ ตาไฟตามันคือวางแต่ก็ทายให้เบิ่งซื่อๆสิล่ะ
อืม น้ำแดงกับปู
ฮะ
ทำไมน้ำแดงวะเนี่ย
น้ำแดงอันนี้พวกน้ำควักดอก
อ๋อ อ๋อครับผมนี่ครับ
ให้น้ำควักแล้วก็อันนั้น
ถวายน้ำแดงครับผมเนาะ
ที่คะเนต เทพบังบดมันอยู่หุ่น
อ๋อ
อืม
ปูขอมเก็บหมดติปู
คนเทพบังบดอะไรอยู่
ครับผมปูเอาครับผมเนาะ
ขอเท่าใดก็ อืม
นี่ครับผมปูวาครับผม
เพิ่นแล้วก็เพิ่นกินของดีเพิ่นบ่กินหยังบ่เสวยหยังบ่เอาหยังอันนั้นนะ
ขอนำเทพบังบทครับผม ครับผมเอาแคปหน้าจอครับผมนี่ครับปูว่าแปดห้าเจ็ดครับผมเด้อ
ห้องมัน อืม
เบิ้งเอาครับผมตีอยู่ครับผมนี่ นี่ครับ
เดี๋ยว
แปดห้าเจ็ดหรือว่า หกครับผมเนาะหรือว่าหกห้าเจ็ดครับผมนี่ครับ หรือว่า ใครเห็นเลยก็คอมเมนต์เลยครับผมเนาะใต้คลิปครับผมเด้อ
ผู้นี่ผู้ยังให้ไล่ขึ้น
อะไรปู
ผู้ยังให้ไล่ขึ้นเจ็ดห้าแปด
เจ็ด เจ็ดห้าแปดที่ปู
แม่นเจ็ดแปดห้าไปเลยนะ
อ๋อ ครับผมปู กลับไปกลับมานะครับผมเนาะ
เออบ่บ่
ก็ให้เป็นแนวทางครับผม
ธรรมดาก็คงคงหาเจ็ดนั่นก็ ออกคงไรเหือเลย
ครับผมปู
ออก ออกกลับมีก็ ศูนย์หานี่กับ
ศูนย์สองปูกินเนี่ย
เออสอง
เมื่อกี้ เมื่อกี้ศูนย์สองหาเนาะ
เออศูนย์สองหานี่เออมันออกย้อนหัว มีสองเถื่อ
ครับผมปู
กับสามสามศูนย์นั่นมันออกย้อนหัว
อืมครับผม
สามศูนย์ก็ออกตรงไหม
ครับ
ออกอัน แปดหนึ่งศูนย์ส่วนนั้นมันออกสิบแปดเออตัวนั้นแหละย้อนหัว
ครับผมปู
สิบแปดผู้ดีทูบแตกผู้ดีโกมาหาสุนา
ครับผม
ทูบสุดแล้วผู้ดีแตกมันยายาออกยาออกเบิ่งหนึ่งแปดศูนย์สนะ
อืม หนึ่งแปดศูนย์ออกหนึ่งแปดติปู
เออ ออกหนึ่งแปดเด้ศูนย์นั้น
อ๋อครับผม
สุดอันสองศูนย์สามก็ออกศูนย์สามหัน
ครับผมปู
ศูนย์ห้าเจ็ดก็ออกห้าเจ็ดเลย
อ๋อ
มัน
เขาไม่งวดหรอกปูจุดธูปนี่เขามาหางวดเลยติ
ฮะ เขามาหางวดงวดหกเลยนี่นะ
เออเขามาหางวดแล้วครับผมงวดนี้งวดหกครับผมเนาะ
เอ๊ะ เออจุดแสดงเขาเท่านั้นก็ว่าจุดหางวดหกงวดนี้
หกคนนี้
ก็กลายมันบ่ได้จุดบ่มีธูปก็อย่าว่ากันเถอะ
อืมครับผมปูครับ
ถ้าได้แค่น้ำมัน ธูปมันน้ำก้นธูปพระเจ้าซื้อมาถวายคำมีแล้วก็ไปแกะอันนั้นมาจุดเลย
ครับผมปู เอาครับผมนี่แคปหน้าจอครับผมนี่ครับผมนี่ครับ
ให้พิจารณาเอาเป็น
แปดห้าเจ็ดหรือว่าเจ็ดห้าแปดหรือว่า
แนวทางให้เบิ่ง
หกห้าเจ็ดครับผมเนาะตีอยู่ครับผมแต่ว่าผมเห็นเป็นหกห้าเจ็ดครับผมปูว่าครับผมเนาะแปดห้าเจ็ดครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ครับผมเนาะฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะเพราะว่าครับผม
ซื้อไล่หลังก็ซื้อย้อนขึ้นไปก็เจ็ดห้าแปดเจ็ดแปด
ปูจุดธูปครับผม เขามาหางวดแล้วครับผม งวดนี้เป็นงวดที่หกครับผมเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมทำมากะ จัดครับผมเนาะบ่มากกับพันเลยครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมเนาะเอาครับผมนี่ ปูวาปูขอกับเทพบังบดครับผมเนาะ นี่ครับผม ถ้าใครเห็นเป็นตัวไหนช่วยคอมเมนต์ด้วยครับ นี่ครับผมเนาะเอาตามนี้ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม